สวัสดีจ้า วันนี้ beer benja จะทำน้ำพริกหมู เอาไว้คลุกข้าวกินนะคะนี่ก่อนอื่นเราก็ถ้าเป็นอยู่บ้านนอกเราก็จะเผาเตาถ่านเนาะเอาหอมกระเทียมไปเผาในเตาถ่านร้อนๆให้มันไหม้เกรียมๆนะ แต่มาอยู่เกาหลีเราก็จะคั่วพริกแล้วก็อบหอมอบกระเทียมนะคะ ให้หอมๆแล้วเราก็จะเอามาตำจ้า
เห็นบอกไปเลยเสา
ตำพริกกระเทียม เสร็จแล้วเราก็ใส่มะขามนะคะ
ไว้แล้วคน
ใส่เนื้อมะขามลงไป แล้วก็ใส่หมู หมูสามชั้นบดนะคะ สวยๆเลยนี่ค่ะ ใส่หมูสามชั้นบดลงไปตำให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผัดค่ะ เดี๋ยวตอนผัดจะให้ดูนะคะว่าปรุงยังไง แต่ตอนนี้เราขออนุญาตตำหมูกับ มะขามเปียกนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เบียร์ใส่มะขามเปียกลงไปแล้วค่ะ
พอจะถึงเย็นมันก็ละลาย
นี่ค่ะ พอตำเนื้อเข้ากันเสร็จนะคะพริกเนื้อหมูมะน้ำมะขามมะขามนะคะ เนื้อมะขาม ตำเสร็จเข้ากันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะผัดนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ใส่น้ำมัน เดี๋ยวเราจะผัดนะคะ ผัดแล้วเราจะใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายกับน้ำปลาชูรสแค่นั้นนะคะ3อย่างค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ตอนเสร็จนะคะ เดี๋ยวตอนเสร็จจะ มาให้ดูค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เข้าเนื้อกันแล้วค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่นะคะ พอเราปรุงเสร็จแล้วก็ผัดให้หอมอย่างนี้เลยนะคะ น้ำพริกหมู3อย่างที่เราใส่ลงไปคือน้ำตาล <coughs> โอ้ น้ำตาลชูรสน้ำปลานะคะน้ำตาลทรายนะคะผัดเข้าไปนะคะ ส่วนผัดก็เติมน้ำมันลงไปก่อนนะคะ เติมน้ำมันเพื่อการผัดนะคะพอผัดเสร็จหมูสุกแล้วเราก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่รสดีใส่น้ำปลาค่ะ ชิมรสให้ออกมา เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ประมาณนี้เราทำใส่ขวดโหลไว้เพื่อที่จะเอาไว้คลุกข้าวกินก็ได้นะคะ นี่คือน้ำพริกหมูมะขามนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย